ถึงเวลารวม Beauty Item นะคะที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก คลิปนี้แตนก็จะรวมเป็น Beauty Item ทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ Skincare makeup body care ก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลย เราขอเริ่มที่ skincare ก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มจาก Makeup Remover ก่อนเลยนะคะ ที่เช็ดเครื่องสำอางนะ ที่แตนใช้เป็น GARNIER Micellar Cleansing Oil Infused นะคะ อันนี้เป็น Water in Oil เออชื่อเขา แต่ว่าเหมือนมันเรียกว่า Oil Infused มาตั้งแต่แรกเนาะ เพราะว่าแตนใช้เนี้ยมาน่าจะเกิน ห้า ปีแล้วนะคะ อยู่ใน favorite ของแตนทุกปี ยังคงใช้อยู่แล้ว Garnier ขอเลยว่าอย่าเลิกผลิตนะคะ แต่ยังไม่เจอที่เช็ดเครื่องสำอางที่มันให้เยอะแล้วกลิ่นหอมมาก แล้วเวลาที่เราเทใส่สำลีแต่รู้สึกว่ามันไม่มันเกินไป ไม่น้ำจนเกินไปแล้วเช็ดง่ายมาก มาสคาร่ากันน้ำคิ้วตาปากหน้าเช็ดได้เลยนะคะ อันนี้แล้วคือมันให้ปริมาณค่อนข้างเยอะ ยกให้เป็น favorite นะคะ of many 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 year เลยอันนี้ หลังจากเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยแตนก็จะล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าครีมล้างหน้าเจลล้างหน้าอะไรต่างๆนะคะ ได้หมด แต่น่ะยังไม่ได้เจออันไหนที่แต่รู้สึกว่ามันหมดแล้วแตนต้องซื้อ แตนสามารถที่จะใช้แบบแบบไหนก็ได้แค่ที่แบบหน้ามันไม่แห้ง แต่เลยยังรู้สึกว่าเออมันยังไม่มีอันไหนที่มันเป็นแบบ favorite favorite จริงๆอะแตนก็เลยจะขอข้ามขั้นตอนนั้นมานะคะ มาที่น้ำตบ น้ำตบเห็ดพิโคฝาส้มของหมอกุ้งนะคะเนี้ยแตนใช้ของเขามาตั้งแต่รุ่นแรกที่ยังแบบเริ่มออกมาอันนี้เลย ยังไม่ได้ปรับสูตรจนตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่แล้วด้วยนะคะ อันนี้คือชนะทุกน้ำตบไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แพงแบรนด์อะไร แต่รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ผลลัพธ์กับราคาคือมันแบบมันจึ้งอ่ะมันตอบโจทย์มากๆเลย จริงๆ อีกตัวหนึ่งที่เป็น favorite ของแตนเหมือนกันก็คือตัววิตามินไอเดไอยอแต่ว่าด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมาแตนเพิ่งจะผ่าตัดมดลูกมานะคะแตนก็เลยแบบงดการกินพวกวิตามินอะไรต่างๆ พวกนี้ไปก่อน ตัวนั้นอ่ะก็คือช่วยเรื่องแดดได้ดีมากๆเลย คือมันช่วยให้ผิวเราใสขึ้นแล้วก็ไม่หมองง่ายแล้วยิ่งแบบแดดแบบเนี้ยเดี๋ยวแตนก็คงจะกลับมาเริ่มกิน แต่ใครที่กำลังมองหาวิตามินกันแดด วิตามินที่ช่วยบำรุงผิวเราจากข้างในแล้วก็ทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไอเดไอยอนอันนี้คือยังคงแนะนำอยู่ แต่สำหรับวันนี้ขอพูดถึงน้ำตบละกันนะคะ คือไม่ได้จะเปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่ากันของแพงดีกว่าของถูก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่เราได้แล้วก็ความพอใจในแบบอันนี้มากกว่า คือตัวเนี้ยแตนชอบเนื้อสัมผัส ชอบความแบบเวลาตบลงไปแล้วว่าผิวเราแบบมันชุ่มชื้นมันฉ่ำมันแบบผิวมันดูชุ่มชื้นทันที ด้วยขนาดด้วยไซส์ที่เขามีมาให้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่กำลังพอดี ตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่เขาช่วยในเรื่องให้ผิวฉ่ำผิวชุ่มชื้น เวลาตบไปแล้วผิวมีความแบบวาว จนตอนนี้ก็คือเขาปรับสูตรใหม่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าตาของขวดใหม่ อันนี้เขาจะช่วยป้องกันฝุ่นได้มากยิ่งขึ้นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ แล้วของหมอกุ้งก็คือใช้ง่ายไม่ต้องกลัวแพ้ใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยสบายใจได้ อันเนี้ยอันเล็กอะคือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากซื้อมาลองก่อนอะก็ซื้อไซส์เล็กมาก็ได้ แต่น่ะจะซื้อไว้สองไซส์เพราะว่าไซส์เล็กตันเอาไว้เดินทางเอาไว้ไปต่างจังหวัด เพราะมันถือขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ มันเป็นน้ำตบที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นแข็งแรงขึ้นเออคุณหมอหมอกุ้งน่าจะทำเป็นเหมือน แบบ mist เหมือนกันเนาะเนื้อสัมผัสเขาอ่ะมันจะมีความหนืดแต่มันไม่ได้เหนียว มันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักผิวจนเกินไป แต่ว่าใช้แล้วเวลาที่เราลงครีมบำรุงอะไรต่อไปแล้วมันดี หรือเวลาที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยแต่ว่าผิวมันแต่งหน้าได้ติดมากยิ่งขึ้น คนที่ผิวแห้งหรือว่าเป็นแบบสิวผดอะไรต่างๆ อยากให้ลองใช้ขวดนี้เลยนะ มันช่วยได้เยอะมากๆโอ้อันนี้คือชนะทุกน้ำตก ต่อมาขอเป็นเซรั่มนะคะ อีกขวดที่แตนซื้อเก็บตลอด หรือเวลาไปต่างประเทศเข้า duty free อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะซื้อเก็บไว้ของ Clarins นั่นเอง อันนี้เป็น Facial Lift Contouring Serum คือมันเป็นเซรั่มที่ช่วยยกกระชับ แล้วมันใช้แค่แบบปั๊มเดียว แล้วมันช่วยเรื่องพวกริ้วรอยอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็ทำให้ผิวของเรามันรู้สึกว่ากระชับมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนแตนจะชอบใช้ตัวที่เป็น double serum นะคะ แต่ว่าหลังๆแตนเริ่มรู้สึกว่ามันแอบหนักอาจจะด้วยผิวเปลี่ยนฮอร์โมนอะไรต่างๆ อายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แต่ตัวที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือตัว Clarins ตัวนี้ค่ะสำหรับตัว day cream หรือว่าครีมทาหน้าต่างๆ ยังไม่ได้มีเจอที่รู้สึกว่าฉันจะต้องซื้อใช้ขวดนี้ตลอดตลอดตลอด คือแตนสามารถที่จะใช้แบบแบรนด์ต่างๆ ได้ทั้งถูกทั้งแพงนะคะ ซึ่งแตนก็ยังยังไม่ได้รู้สึกว่าแตนมี favorite ที่เป็น day cream อันไหนหรือ moisturizer อันไหน ส่วนใหญ่แตนจะเน้นที่พวกเซรั่มน้ำตบอะไรเงี้ยมากกว่า แต่มี night cream หนึ่งกระปุกที่แบบเฮ้ยแต่น่ะไม่เคยซีเรียสเรื่องของ day cream night cream แตนสามารถใช้ครีมได้ทั้งตอนกลางคืนทั้งตอนเช้า แต่พอแตนมาใช้ La Mer The Rejuvenating Night Cream เวลาที่เราทาไปแล้วอะตื่นมาแล้วผิวมันมีความอิ่ม มันมีความเด้ง มันมีความแบบผิวมันรู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวมันดู อันนี้คือแตนใช้มาขวดที่ สอง แล้ว อาจจะด้วยเนื้อของตัวนี้ด้วย แต่รู้สึกว่าเนื้อตัวนี้มันไม่หนักเลย แล้วก็หอม แล้วก็ทาแล้วรู้สึกสบายหน้า คือด้วยตัวเนื้อของ La Mer บางอันมันก็จะหนักไป หรือบางอันมันก็จะแบบมันเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยแตนว่ามันเป็นเนื้อที่ทาลงไปสู่ผิวได้ง่าย ตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมของเรตินอลนะคะ แต่ว่าตัวเรตินอลของเขามันไม่ได้แรง ไม่ได้แบบระคายเคืองผิว คนที่ผิวแบบธรรมดาผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังใช้อันนี้ได้ ซึ่งแตนก็ใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันแรงกับผิวอะไรเงี้ยแตนก็ใช้เป็น night cream ปกติเลยแตนจะใช้ช้อน ที่เป็นช้อนอะตักหนึ่งอัน ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แต่ว่ามันเหมือนแบบมันเคลือบผิวมันแบบ โอ้แล้วเนื้อมันทาง่าย ช่วยเรื่องพวกริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวให้ผิวอิ่มฟู คนที่อายุเยอะขึ้น สามสิบ up อะไรเงี้ยนะคะแตนว่า อันนี้คือแบบเหมาะมากเลิศคิดว่าคงมีกระปุกที่ สาม เพราะว่าชอบ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะที่อันเนี้ยไม่ได้ใช้ทุกวันไม่ได้ใช้ตลอด แต่ว่าตอนไหนที่มีสิวหรือมีรอยดำหรือสิวกำลังจะปูดออกมาแตนจะใช้ Smooth E เนี่ยค่ะแต้มลงไป มันทำให้รอยดำมันหายได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอีสิวที่มันกำลังจะขึ้นมา มันก็ยุบลงไปด้วย อันนี้คือแตนอะใช้วิธีนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วตอนนี้อาเฮียก็มาใช้บ้าง แล้วก็รู้สึกว่ามัน work อะเออเวลาที่เราไม่ได้ต้องใช้ยาแต้มสิว แต่ตัวเนี้ยมันช่วยทั้งแบบทำให้รอยดำมันหายด้วย แล้วก็เหมือนตัวสิวที่มันกำลังจะแบบปะทุออกมาหรือออกมาแล้ว หรือว่าเป็นแบบหัว แต่ว่ามันดีมากยิ่งขึ้น แต่ไม่เคยใช้ยาแต้มสิวไม่ได้ใช้พวกแบบว่าลดรอยดำอะไรต่างๆ แต่ใช้แค่ตัว Smooth E นี้เลยสำหรับกันแดดอันเนี้ยก็ได้ลองมาหลากหลายแบรนด์มากๆนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ตัวที่แต่รู้สึกว่าเราอยากจะซื้อมาใช้ซ้ำก็คือ Elixir เป็นรุ่น brightening นะคะ คือสามารถใช้ได้ทุกรุ่นแต่แตนอะจะไม่ชอบใช้รุ่นที่เป็น tone up แต่รู้สึกว่ามันแอบทำให้หน้าแตนสว่างเกินไปด้วยความที่ผิวแตนอะไม่ใช่คนผิวขาวมากนะคะ แต่ว่าถ้าคนผิวขาวมันน่าจะทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แต่สำหรับแตนตัว brightening ก็ดีแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีทองอันนั้นแตนก็ชอบ แต่รู้สึกว่าตัวนั้นใช้แล้วรู้สึกมันเหมือนใช้ครีมบำรุงผิวเลยอะเนื้อ sunscreen ของเขาคือ ยกนิ้วให้เลยนะ มันไม่เหมือนทากันแดดเลย มันไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้บาง แล้วก็ไม่ได้แห้ง มันเป็นเหมือนเราลงมอยส์เจอไรเซอร์ทุกครั้งที่แตนใช้กันแดด Elixir นะ มันจะแต่งหน้าออกมาได้สวย คนที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าไม่ติดเลยอะไรเงี้ยนะคะ ลองใช้พวก skincare ที่มันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวดู แล้วมันเป็นกันแดดเธอ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ อันนี้คือแตนชอบเนื้อชอบกลิ่นชอบอะไรของเขาแบบทุกอย่างเลย ตอนนี้เขามีขายในวัตสันด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นก็ไปขนมาก็ได้ มาต่อกันที่มาสก์หน้าบ้างนะคะ แต่น่ะเคยชอบมาสก์หน้านะมาสก์แผ่นนะมาสก์ชีสอะไรเงี้ยที่มันน้ำฉ่ำๆที่แบบ essence เยอะๆ แล้วเนื้อแผ่นดีๆ แต่แตนเจออันใหม่จ้ะ So Young ไม่ใช่ So Good มัน So Good ด้วยไง So Young Hydrogel Face Mask แต่น่ะชอบเนื้อ hydrogel อยู่แล้ว อีพวกที่เป็นแบบที่แปะใต้ตา คือแผ่นมันจะดีมาก แล้วก็มันจะติดหน้าเราดี แล้วมันเย็น เวลาแปะผิวไปแล้วมันรู้สึกสบาย ตัวนี้คือเป็นเนื้อ hydrogel ที่ให้ความชุ่มชื้นเย็น เวลาแปะผิวไปแล้วมันสบายมาก แล้วตัวไอตัว hydrogel มันจะติดหน้าใช่ไหมมันไม่หลุดค่ะ แล้วเวลาที่เราแบบหยิบออกมาแปะหน้า มันก็ไม่ได้มีแบบน้ำที่แบบเยิ้มหกไหลเลอะเทอะ แต่ว่าผิวเราชุ่มชื้นนะ อันนี้คือยกให้เป็น Mask of the Year เลยนะ ตันชอบ ตันชอบเนื้อมันมากเลยอะแล้วมันก็แปะได้แบบยาวๆ อันนี้เขาแปะได้แบบ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเลย แล้วก็มันไม่รู้สึกว่ามันดูดน้ำจากผิวเรา เวลาที่เราแปะทิ้งไว้ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิวเราแห้งอะโอ้อันนี้คือเลย เลยชอบมาก แต่ถ้าเราอยากให้มันวาวกว่านั้น จึ้งกว่านั้นก่อนแต่งหน้าตัวนี้ อันนี้คือไปโดนตกมาจาก TikTok ตั้งแต่ตอนนั้นพี่โมเมทำคอลลาเจนมา บางทีที่เราต้องแต่งหน้าไปออกงาน แล้วเราอยากให้ผิวเรามันมีความวาวความฉ่ำจากผิวเราเลยก่อนที่เราจะลงรองพื้นอันเนี้ยแต่จะใช้เป็นมาสก์ตัวเนี้ย คือมันจะเป็นมาสก์ที่เป็นเนื้อทาลงไปใช่ปะแล้วเราก็ต้องแบบลอกมันออก แล้วเวลาลอกออกอ่ะ มันจะทิ้งความวาวความฉ่ำของเราอ่ะเอาไว้บนหน้า ซึ่งมันทำให้เวลาเราแต่งหน้าต่อหลังจากนั้นอ่ะ มันผิวสวยเลย แบบมันรู้สึกว่าเป็นคนผิวสุขภาพดี ผิวดู glow ก็คือถ้าใครมีเวลาหรืออยากได้ผิวที่ดูแบบเอ้ยสวยแบบนี้ทุกวันอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้อันนี้ได้นะคะ แต่น่าจะใช้เฉพาะวันแบบพิเศษพิเศษต้องแต่งหน้ามีงานอีเวนต์หรือว่ามีงานที่แบบเราอยากให้หน้าเราแต่งออกมาแล้วดูฉ่ำดูสวยดูวาวดู dewy อะไรเงี้ยแต่ก็จะใช้อันนี้ ข้อเสียอันเดียวของมันคือตัวกาวตัวที่มันแบบติดอะบางทีมันชอบเลอะตรงไรผมตรงเนี้ยเวลาทำก็คืออาจจะต้องเก็บลูกผมดีๆ หรือว่าเวลาที่เราลงอาจจะไม่ต้องลงไปถึงตรงนั้นแต่ว่าผลลัพธ์ผิวที่ได้นะคะ อันนี้คือจึ้งจริงๆ พักกินน้ำนิดนึงนะคะ makeup บ้าง จริงๆ แต่น่ะเป็นคนที่ใช้รองพื้นน้อยมากๆ ทั้งไม่ใช้แล้วก็ใช้ปั๊มน้อยมากๆ ในการลงผิวนะ คือบางทีถ้าออกงานอะ่ะ ก็ต้องลงรองพื้นเพื่อที่ให้มันแบบดูแต่งหน้าเราชัดมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอยู่บ้านหรือแบบไม่ได้ต้องอะไรมากเงี้ยแตนก็จะใช้แค่คอนซีลเลอร์ค่ะ อันเนี้ยของ Hourglass สี sepia ที่ใช้มาน่าจะแบบหลายแท่งมากนับไม่ถ้วนนะคะ แล้วมันใช้ต่อครั้งหนึ่งมันไม่ต้องใช้เยอะมาก ด้วยเนื้อที่ค่อนข้างแบบแน่น เวลาลงไปแล้วลงนิดเดียวแล้วค่อยๆแบบค่อยๆเกลี่ยเอาอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือพอเลย ด้วยสีด้วยอะไรต่างๆ มันช่วย bright up ช่วงตาของแตนได้ดี แต่ที่ใช้คู่กันจริงๆนะคะ คือแตนอะจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็น cushion ของ Tom Ford Soft Matte Blurring Cushion Foundation เป็น cushion อันแรกนะคะ ที่แตนรู้สึกว่ามันตรงผิว ต่อให้เป็น cushion แตนก็ใช้ cushion ไม่เยอะ คือแตนอะจะใช้แค่แบบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็แบบแปะทั่วหน้าทำให้มันดูแบบเบลอๆดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรองพื้นนิดๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะบางๆเบาๆมาก เวลาเช็ดเครื่องสำอางอ่ะแทบจะไม่มีเครื่องสำอางอยู่ตรงนี้เลยอะเนี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าชอบใช้ เพราะว่าตัว cushion อันเนี้ยแตนชอบที่แตนใช้สี สองจุดห้า ลินินนะคะ สีมันเป๊ะกับผิวแตนมากๆเลย ตัวนี้คือไม่หนักเลย มันเหมือนใสๆไปกับผิวอะอันนี้คือที่อธิบายได้นะคะ แต่ว่าผิวเราดูสวยขึ้น ผิวมันมีความฉ่ำขึ้น ที่แตนใช้ปกติอะก็คือแตนอะจะลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้ใช่ไหม แล้วแตนอะจะใช้พัฟของเขาในการแบบเกลี่ยคอนซีลเลอร์ แล้วแตนก็จะจิ้ม cushion ของเขาตัวเนี้ยแค่แบบนิดเดียวอะค่ะ แตะแตะแตะไปตรงหน้าแก้มตรงหน้าผากตรงนี้ อย่างนี้ ทั่วๆหน้า อย่างที่บอกว่ามันมีความแบบใสๆไปกับผิวอะแต่เวลาที่ลงไปกับผิวแล้วมันทำให้ผิวเราดูแบบสวยขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเราแปะแป้งหรือว่าแปะรองพื้นลงไปหนาๆ เป็นคู่ที่แต่น่ะจะใช้ตลอด everyday ทั้งวันที่แต่งหน้า รุ่นนี้คือใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมาย แล้วก็อยากได้ผิวแค่แบบดูสวยขึ้นจากผิวตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ ใช้ Tom Ford Soft Matte Blurring ได้เลย นี่เดี๋ยวต้องไปซื้อเอ่อตัวไอ้นี่เพิ่มแล้ว มันหมด มันยังแบบไม่ได้หมดสนิท แต่ยังสามารถที่จะแบบใช้ได้คือพอกดไปเนี่ย คือแต่น่ะจะใช้แค่เนี้ย ที่กดขึ้นมา แล้วแตนก็จะแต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 ะไปตรงหน้าแก้ม ตรงหน้าผาก ตรงคาง แล้วก็จะเน้นส่วนใหญ่ก็คือจะทาคอ เพราะว่าบางทีที่ตัวคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างสว่างเนาะ แล้วบางทีมันเหมือนแบบมันดูสว่างช่วงคอเรารู้สึกว่ามันดำแตนก็จะเอาตัว Tom Ford ตัวเนี้ยแบบทาใต้ตาแล้วก็แบบแปะๆไปหน้าแก้ม หน้าผาก ซึ่งมันดีมากสำหรับแก้มที่แตนใช้ตอนเนี้ยแตนจะใช้ลงไปก่อน มันจะทำให้หน้าแก้มมันมีความแบบอมชมพูมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นของ Dior Rosy Glow Stick สี Rosewood คือมันเป็นโทนสีที่แบบออกชมพูชมพูแตนก็จะทาตรงหน้าแก้มตรงเนี้ย ปัดไปก่อนหนึ่งรอบให้หน้ามันดูแบบอ่ามีสีอะไรต่างๆ แล้วก็เราค่อยใช้ที่เป็นแบบแป้งแบบฝุ่นอีกทีทับ แล้วก็ทาง่ายมันเหมือนแบบหยิบออกมาแล้วก็แบบ ตึ๊ดๆอย่างเงี้ยตึ๊ดๆลงไปได้ตึ๊ดๆตึ๊ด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 แล้วเราก็ใช้แปรง อย่างงี้ไปเออสำหรับ palette blush ที่แตนยกให้เลยนะ แต่นะยังไม่ได้มีอันใหม่ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขา อันนี้เป็นคอลเลกชันน่าจะปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าในเนี้ยแตนก็ใช้ของเขาอะทั้งหมด สาม ช่องเลยนะ ซึ่งถือว่า success <laughs> ในการมีหนึ่ง palette ที่เราสามารถใช้ได้หลาย ๆ ช่องนะคะ ตัวที่เป็น bronzer ของเขาอะมันเป็นโทนสีที่ทำให้หน้าดูไม่เทา ดูไม่แดง ดูไม่แบบน้ำตาลจนเกินไป แต่รู้สึกมันสร้างเงาบนหน้าของเราได้ดี มันทำให้หน้าเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แบบดูไม่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวแตนใส่ชื่อสีให้นะแตนไม่แน่ใจ แก้มที่แตนบอกว่าแตนทาอันนี้เสร็จใช่ปะแตนก็จะลงด้วยสีนี้ อันนี้มันเป็นโทนชมพูที่เป็นโทนใกล้ๆกับตัวนี้ แล้วก็เป็นชมพูที่ไม่ได้ติดแดง แล้วก็ไม่ได้ติดส้ม แต่ว่ามันเป็นโทนชมพูที่กำลังสวยสำหรับผิวเลย มันทำให้ตัวครีม blush ที่เราลงไปก่อนมันติดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์นะคะ เขียน dolly eye บ้าง ปัดแบบหน้าแก้มบ้าง อย่างสมมติว่าเราต้องออกงานอย่างเงี้ย เราจะทาตัวนี้ก่อนใช่ปะ แล้วเราก็จะแบบจิ้มตัวไฮไลท์นิดนึงแล้วก็แตะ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 คือแค่นี้เลย หน้ามันจะวาว มันจะสวย ใช้ทุกแบบการแต่งหน้าในตอนเช้าอะแล้วก็เป็น palette ที่แตนพกไปตลอด คือมันเป็น palette ที่เราไม่ต้องแยกเลยอะไฮไลท์ก็มีในนี้ bronzer ก็มีในนี้ ปัดแก้มก็มีในนี้ ไม่ต้องพกอย่างอื่นเล็กๆ น้อยๆเลยนะแตนไม่รู้ว่าอันใหม่ๆของ Hourglass ที่เขาออกมามันจะเป็นโทนสียังไงเนาะ แต่ว่าเรายังคงใช้นี้ยังไม่หมดเลย Eye Shadow ก็เป็นอีกอันที่แบบแอบยาก หลังจากที่แตนใช้ Hints แล้วมันแบบมันนานมากแล้วแตนก็เลยโยนทิ้งไปนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอ palette ไหนที่รู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์มันแบบเออมันยังหาสีไม่ค่อยได้ แล้วก็เนื้อ shimmer อะไรต่างๆเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือยกให้ Dior นะคะ อันนี้เป็น palette ชื่อว่าสี เก้าสามหนึ่ง Bold Black เป็น palette ที่เรารู้สึกว่ามันแต่งแบบปาร์ตี้ได้ มันมีสีดำตรงกลางที่เราสามารถแบบทาให้มันเป็นเหมือนไม่ใช่ smoky eye อะแต่บางทีแตนใช้อายไลเนอร์ที่แบบชิดๆเส้นขอบขุนตาอย่างเงี้ยแล้วแตนก็จะใช้สีดำอันเนี้ยปัดให้มันฟุ้งขึ้นนิดนึงเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ตาดูเฉี่ยวขึ้นดูแบบอ๋อมีความแบบเปรี้ยวขึ้นนิดนึง แต่ว่าตัวที่แตนใช้ everyday จริงๆ จะเป็นสีนี้ คือมันจะเป็นโทนสีแชมเปญ มีความแบบ shimmer นิดๆ แต่ว่าไม่ได้เป็น glitter ไม่ได้หนา เป็นอันที่เราทาลงไปที่ตาแล้วมันทำให้ตามันดูพอปขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่า อยากให้มันดูวาวขึ้นหรือว่าช่วงตาเราดูสว่างขึ้นอีกหน่อยแตนก็จะลงเป็นสีขาว แต่ตัวสีขาวเนี้ยมันจะมีเหมือน glitter ออกมานิดนึงนะคะ แต่ก็สวยไม่ได้ดูแบบโดดมากๆ หรือถ้าอยากให้สนุกแบบไปปาร์ตี้เปรี้ยวๆ ก็จะใส่สีเขียวตัวเนี้ยลงไปเป็นเขียวมิ้นท์ที่ทาแล้วมันจะทำให้ตาเรายิ่งดูแบบสว่างขึ้นดูป๊อปดูแบบปาร์ตี้มากๆนะคะ ตัวสุดท้ายนี้เป็นสีชมพูก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแต่เคยใช้แบบว่าแค่ตรงกลางตา แต่อันเนี้ยก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้ว เพราะว่าได้ใช้ สาม อันนี้ อันนี้คืออันที่แตนใช้แบบ everyday เลยนะคะ จะเป็นโทนสีที่เหมือนเราทำให้ตามันดูแบบวาวๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังดูแบบไม่ได้ดูแต่งหน้ามาก พกไปทุกที่เหมือนกันนะ เวลาไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นอายแชโดว์ตาที่พอละ เราต่อเลยแล้วกันนะคะ Hince นะคะ True Dimension something ชื่อยาวแต่ว่าโคตรจะดี ใครที่อยากมีน้ำกลิ้งบนหน้า ให้ผิวดู glow ดูวาวเนี่ย อันเนี้ยคือความน้ำกลิ้งบนหน้าจากอันนี้ มันเป็นเนื้อ balm ที่ไม่มันจนเกินไป ไม่รู้สึกว่ามันแบบกินตัว blush หรือว่าตัวที่ทาแก้มของเราอะแค่ลงไปแล้วว่ามันก็จะลอยอยู่บนหน้าผิว คือมันเหมือนมีน้ำกลิ้งบนหน้าจริง ๆนะคะ ที่แตนใช้นี้เป็นสี clear เลยนะ ใสๆแต่น่ะจะใช้ก็คือใช้ที่จมูก ใช้ที่ตรงนี้ แล้วก็เนี่ย คือมันสามารถที่จะทาไปได้เลยค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้า เพิ่มความวาว ความแบบดูผิว glow สุดๆ แตนใช้มาหลายแท่งมากๆแล้วนะคะ สวยแล้วได้ผิวที่แบบ ฉ่ำน้ำสำหรับคิ้วอันเนี้ยก็ใช้มาหลายอันเนาะ แต่ว่าที่มาใช้ล่าสุดที่ได้มาก็คือเป็นของ Pixi นะคะ แตนใช้ของเขาหมดทุกสีเลยที่เขาให้มา มันมีทั้งสีเข้ม สีอ่อน สีน้ำตาล สีอะไรเงี้ย แต่แต่รู้สึกว่าตัวเนื้อของเขา มันเป็นโทนสีที่มีความใสๆ ต่อให้เป็นสีดำก็ยังคงมีความใสๆ ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้นะ มันสามารถจัดทรงคิ้วของเราได้แบบเนี่ย แต่มันไม่แข็ง เนี่ยมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันทำให้คิ้วของเราอยู่ทรง แล้วอันนี้เขาก็จะมีเป็นฝั่งนี้ที่เป็นแบบสำหรับใช้เขียนด้วย แต่ด้วยแต่น่ะคิ้วเข้มมาก มันก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ที่เป็นเขียนคิ้วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาเป็น cruelty free นะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่ทดสอบในสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้เออ น่าจะเป็นวีแกนด้วยนะคะ ใครที่ชอบแนวเครื่องสำอางที่เป็นแบบลักษณะนี้ก็ Pixi นะคะ มีหลายเครื่องสำอางมากตะดึงเซรั่ม mist ของ Chanel แต่ว่าแต่น่ะเอามาใช้เป็นแบบ setting spray สมมุติว่าก่อนที่จะแต่งหน้า แล้วรู้สึกว่าโอ้ ผิวมันเหมือนมันแห้ง ผิวมันดูไม่ค่อยชุ่มชื้นเลยอะไรเงี้ยแต่ก็จะฉีดไปเลย แล้วด้วยละออง mist ของเขาอันเนี้ย โคตรจะอ่อนแบบละอองแบบดีฟุ้งมากแล้วกลิ่นหอมมากนะคะ เป็นกลิ่น number one de Chanel แล้วอันนี้เขาก็มาในรูปแบบของไข่นี่คือชอบ รู้สึกว่าใครแบบขึ้นเครื่องบินหรือว่าเดินทางหรือว่าเอาไปพกแบบฉีดหน้าระหว่างวัน มันก็เป็นเหมือนเซรั่ม mist เหมือนน้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนสเปรย์น้ำแร่เหมือนที่ฉีดให้ความชุ่มชื้นกับผิวแต่มันบำรุงผิวไปด้วยนะ อันนี้อาจจะชอบส่วนตัวก็คือฉันชอบกลิ่นของ number one de Chanel มาก ชอบ แล้วก็ขวดสวย สุดท้ายสำหรับ makeup นะคะ จริงๆ makeup แต่น่ะแต่งเหมือนเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็ยังใช้อะไรที่แบบไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ เป็นคนยึดติดกับของที่ใช้แล้วไม่ค่อยลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ไม่ค่อยแบบเปลี่ยนอะไรเงี้ย พอรู้สึกว่ามันถนัดมือกว่า สีนี้มันถนัดกว่า คือเคยลองนะ ตันไปซื้อที่เป็น bronzer ของ Chanel มา ที่เป็นกระปุกอะ คือมันไม่ถนัดมือ มันไม่ถนัดเนื้อ มันแบบสุดท้ายเราก็จะมาใช้สิ่งที่เราใช้อยู่ประจำ โอเค เรามาที่ลิปสติกนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าตันพูดถึงลิปอันเนี้ยตั้งแต่เริ่มใช้มา คนที่มีความแบบปากซีด สีปากไม่ค่อยมี แล้วแต่น่ะ เป็นคนที่ไม่ได้ชอบเติมปาก ไม่ได้ชอบทาลิป แต่ว่าอันเนี้ยเป็น lip oil ที่แตนหยิบมาเติมตลอด มันทำให้สีปากอ่ะมันสวยขึ้น มันทำให้สีปากดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น แบบยังเป็นสีปากของเรา แล้วเนื้อมันไม่เหมือนเราทาลิปกลอส มันไม่เหมือนเราทา lip oil มันเป็นเนื้อที่แบบมันเหมือนมันก็ติดอยู่ที่ปาก แล้วมันทำให้สีปากของเราอ่ะมันเปลี่ยนเป็นแบบโทนสีที่มันสวยมากขึ้น มันมีความเป็นสีที่มีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ชอบสีเบอร์หนึ่ง Tangerine Jeju แต่ไม่เคยใช้ลิปหมดเท่านี้มาก่อน แล้วก็ราคาน่ารักนะคะ แบบ สองถึงสามร้อย บาท ซึ่งไม่แพงเลยกับเนื้อกับอะไรอย่างเงี้ย แล้วแตนใช้มาปากไม่แห้ง ปากไม่ลอก ไม่แพ้ด้วยใดๆ ยกให้เลยนี่ของน้องเบสนะคะ Kate Monster Souffle Lip Matte คือแตนอะแตนยังรู้สึกมั่นใจยังรู้สึกว่าเป็นลิปที่มันต้องมีติดกระเป๋าอะเคยลองแล้วก็คือแบบลองใช้ลิปอื่นๆแทนแบบไม่ซื้ออะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือไม่ได้ เพราะว่าเหมือนสีมันไม่ตรงใจมันไม่ถูกใจปากมันดูแบบเนี่ย พอทาปุ๊บเห็นปะมันมีความดูแบบสดใสขึ้น หน้าดูแต่งหน้ามากขึ้น สีปากดูเข้มขึ้นแบบพอดี แล้วเนี้ยเป็นคู่ดูโอที่ตอนนี้ก็คือแตนจะติดกระเป๋าไว้ตลอด อันเนี้ยเป็นคู่ดูโอที่แบบที่สุดที่สุด คือเธอต้องไปกับฉัน ต้องอยู่กับฉันไปจนกว่าเขาจะเลิกผลิตอะแตนว่าคิดว่านะคะนะ อันนี้ก็คือจะเป็น skincare แล้วก็ makeup นะคะ มาที่ body care นะคะ ครีมทาตัวแตนอะก็คือจริงๆใช้อะไรก็ได้ แต่ว่าก็คือจะชอบอันที่มีกลิ่นหอม Bath and Body Works หรือว่าเป็นอันที่มันจะแบบหอมๆหน่อย แล้วเนื้อเนี่ยไม่หนักไม่ทาแล้วแบบเป็นสีขาวๆอะ่ะ เป็นตัวที่ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้มายมากนะคะ จะใช้แบบอันไหนก็ได้ แต่อันที่แบบ oh my god นี่ L'Occitane นี่ Delightful Body Balm นะ เป็น Almond Oil คือแต่น่ะมีปัญหาช่วงที่ผ่านมา คือตรงสะโพกตรงเนี้ยค่ะ มันคันมาก แล้วก็แบบมันเหมือนมันเริ่มแห้ง มันจะแบบพอเราเกาแล้วมันก็จะเป็นสีดำๆแตนไปซื้อนะ oil ที่เป็นแบบทาสำหรับคนท้อง คือตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าผิวเราเป็นอะไรมันแตกหรือเปล่า หรือว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าอวบขึ้นสะโพกใหญ่ขึ้นแล้วมันแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจก็เลยแบบหาวิธีไปได้อันเนี้ยมานะคะ คือมีอยู่ในตู้แล้วก็ไม่ได้รู้ แล้วก็เอามาใช้ทา สรุปว่าหายเลยค่ะ ผิวมันแบบหายเป็นขุยเลย แล้วแตนก็เลยต้องไปซื้อกระปุกมาเพิ่ม เพราะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งแต่น่ะไปหาซื้อแล้วมันไม่มีหาไม่ได้ นี่ก็เลยแบบซื้อตุน อันนี้คือหมดไปแล้ววันเราคิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ให้ดูเนื้อเนาะ เนื้อมันจะมีความเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเนื้อ butter แบบเหมือนเนยเลยนะ แต่ว่าคือเวลาทาไปแล้วอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนา มันเหนียว มันเหนอะ มันหนักอะ หอมมากๆ ดีมาก อันเนี้ยแนะนำจริงๆนะ คือใครที่มีปัญหารู้สึกว่าตัวเองผิวแห้งมากๆ คือใช้ครีมอะไรก็ไม่ช่วยอะไรเงี้ย กระปุกเดียวอยู่รู้เรื่อง ถ้าไม่ดีก็คงจะไม่มีถึงสามกระปุกนี้ แล้วกระปุกหนึ่งประมาณพันกว่าบาทพันหกหรือพันสามไม่แน่ใจ ซึ่งถามว่าราคาแรงไหมก็แรง แต่ว่าถ้าให้ตรงสะโพกของแตนเนี้ยมันหายอะแตนยอม หามาทุกวิธีแล้วทุก oil ทุกอย่างก็คือไม่ได้ช่วย แต่อันเนี้ยเป็นกระปุกเดียวที่ช่วย ใครไปเที่ยวหนาวๆอะไรเงี้ยก็พกกระปุกนี้ไปแตนว่ามันจะช่วยได้ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งจะมาเริ่มใช้ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนั้นอะคือที่ซื้อเพราะว่าแบบอยากได้กระเป๋าที่เป็นเหมือนคล้ายๆกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง อันนี้เป็น Unknown อันอ่านว่าอะไรไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เกาหลี แต่ว่าเป็นเหมือน oil ใส่ผมนะคะ นี่ให้ดู นี่คือตัว oil ใส่ผมของเขา คือมัน กลิ่นหอมเวอร์ๆอะ เราใช้เลยแล้วกัน เวลาที่ไดร์ผมเสร็จใช่ไหม ผมมันก็จะมีความแบบแห้งๆ ฟูๆ อันนี้ก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผม ได้ดีมากๆ ใช้แค่หยดเล็กๆเองนะคะ คือผมมันก็จะมีความเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปล่อยผมได้ ผมตันยาวแล้วดูสิ โอ้ my god ชอบจริงๆ คือชอบกลิ่น แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมาก มันทำให้ผมแบบหอม แล้วก็ตัว oil ของเขามันเหมือนมันมีความล้ำลึกจริงๆ ล้ำลึกแต่ว่ามันไม่มันมือ เนี่ย อันนี้คือทาไปแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่มันมือ พอเราลงผมไปแล้วก็คือแบบ มันซึมลงผมเราไปเลย เดี๋ยวรอรอบหน้าไปเกาหลีแล้วเราจะไปซื้อขวดใหญ่มานะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์เกาหลี โอเค เรียบร้อย ลืม มุมเปลี่ยนแล้วเนี่ย โอเค อันสุดท้ายนะคะ ลืม ลืมได้ยังไง ซูบิมาสคาร่าผมนะคะ นี่ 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 ใช้บ่อยสุดๆ ใช้แบบ คือทุกวันที่แตนทำผมเรียบๆแบบเนี้ย แตนก็จะใช้ตัวเนี้ย ปาดปาด ทุกวันที่ออกงาน วันไหนที่เรามัดผมรวบตึง เราจะได้ซูบิตัวนี้นะคะ ทำให้เรามัดผมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผมมันเรียบเป็นหลอดน่ารัก แตนชอบซูบิเขาทำตัวที่เป็นที่ปาดของเขามันค่อนข้างใหญ่ คือเวลาที่เราปาดปุ๊บอะมันเก็บได้ค่อนข้างเยอะ เก็บผมได้ค่อนข้างเยอะ แล้วตัวเจลของเขาอะแตนว่ามันแบบมันปาดง่ายดีค่ะ เรียกว่า essential ติดกระเป๋าของแตนเลยนะคะ ใครที่แบบอยากจะลองมัดผมรวบตึงดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวซูบิอันเนี้ย ช่วยได้มากๆเลย ลืมได้ยังไงคะเนี่ย มันอยู่ในกระเป๋า อยู่ในทุกที่ ตั้งแต่แตนใช้ตัวซูบิมานะคะ แตนไม่ได้ต้องฉีดสเปรย์เลย คือมันล็อกผมได้แบบพอแล้วอะแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็น beauty item ที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ชอบจริงใช้จริงแล้วก็ซื้อจริงๆนะ อันเนี้ยใช้เองกับตัวแล้วก็แบบมันรู้สึกว่ามันอยากบอกต่อ มันรู้สึกว่ามันอยากแชร์ ถ้ามีชิ้นไหนที่เพื่อนๆอยากลองนะ เดี๋ยวแตนใส่ลิงก์ทุกอย่างนะคะ เอาไว้ให้ใต้คลิปเลย สำหรับไอเทม FASHION นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหน้า ชิ้นไหนจะเป็น favorite รอชมได้เลย